สวัสดีครับขอต้อนรับพี่น้องสู่พระคัมภีร์มีคำตอบ สิ่งที่ ตั้งคำถามและตอบคำถามในมุมมองของพระคริสตธรรมคัมภีร์ พี่น้องทั้งหลายผมเชื่อและทุกคนคงจะไม่มีการยกเว้นว่าทุกคนต่างมีประสบการณ์ในเรื่องของความทุกข์ไม่มากก็น้อย แต่คำถามก็คือจริงหรือถ้าเป็นคริสเตียนแล้วเราจะมีแต่ความสุข วันนี้ผมอยากจะพาพวกเราพิจารณาว่าแล้วเป็นคริสเตียนแล้วทำไมยังมีความทุกข์ ทั้งที่เราได้ยินมาตลอดว่าเชื่อพระเจ้าและมีความสุขเชื่อพระเจ้าและชีวิตจะดีขึ้นแต่ความจริงเราเห็นว่าทำไมเป็นคริสเตียนแล้วยังมีความทุกข์ หลายคนก็ถามแล้วถ้าคริสเตียนที่เชื่อพระเจ้าแล้วยังมีความทุกข์นั้นเป็นความบาปหรือไม่ หรือเป็นเพราะความบกพร่องในชีวิตส่วนตัวหรือเพราะการไม่เติบโตหรือไม่ แต่โจทย์ที่อยากจะตอบพวกเราและคิดด้วยกันในวันนี้ก็คือทำไมเป็นคริสเตียนแล้ว ยังมีความทุกข์ และแน่นอนนะครับคำตอบของเราจะต้องดูจากพระวจนะของพระเจ้าหรือพระคัมภีร์สอนอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมจะพูดในมุมมองของคริสเตียนว่า10สาเหตุหรือแหล่งของความทุกข์ที่ดูเหมือนเป็นสิ่งที่คริสเตียน ยังประสบการณ์ความทุกข์อยู่10สาเหตุแห่งความทุกข์ของคริสเตียนมาจากอะไรบ้างถ้าเราดูพระวจนะพระเจ้าอย่างที่หนึ่งความทุกข์ มีในชีวิตคริสเตียนอยู่เพราะคริสเตียนอยู่ในสภาพการล้มลง ในความบาปของโลกนี้ ตามปฐมกาลบทที่3โรมบทที่3ทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าอย่างที่สองความทุกข์เป็นผลจาก บาป ก็คือเมื่อเราล้มลงในความบาปแล้วเนี่ยผลจะต้องเกิดขึ้นอย่างเช่นการเจ็บไข้ได้ป่วยการสูญเสียทั้งโอกาสทรัพย์สินเงินทองและชีวิต ทำให้เรามีความทุกข์และประสบการณ์นี้ก็ยังเป็นประสบการณ์ที่เราดำเนินตลอดเวลาแม้แต่คนที่เชื่อพระเจ้า อย่างที่สามความทุกข์เป็นสิ่งที่เกิดจากผลลัพธ์ของ จากความทุกข์อีกระดับหนึ่ง อย่างเช่นเราเป็นคนบาปอยู่แล้วเนี่ยเรามีความทุกข์ และผลของความทุกข์นั้นก็จะส่งและขยายต่อไปจะเป็นความเจ็บปวดจะเป็นความเจ็บป่วย ยิ่งทำให้เรามีความทุกข์มากขึ้นพี่น้องครับ อย่างที่สี่ความทุกข์เป็นมาจาก การที่เราเองนะครับตกเป็นเหยื่อของคนบาปหรือคนอธรรมหรือคนอื่นก็ได้ที่กระทำสิ่งที่ไม่ดี ต่อเรา เราก็ได้รับผลกระทบเรื่องนี้ชัดมากด้วยบางครั้งเราก็อยู่ดีๆนะครับแต่ว่าเหตุร้ายต่างๆก็สามารถเกิดขึ้นได้ ดังนั้นอย่างที่5นะครับความทุกข์ก็เป็นมาจากความทุกข์ของคนอื่น อันนี้ก็คือเราเห็นพี่น้องอื่นคนหนึ่งมีความทุกข์ใช่ไหมครับ เราก็ทุกข์ไปด้วย ความทุกข์ของเขาบางครั้งก็จะเป็นปัญหาจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีสิ่งนั้นก็สะท้อนมาถึงพวกเรา อย่างวันนี้ใช่ไหมครับถ้าเกิดพี่น้องเผาควันขึ้นมา บ้านเราติดกับเขานะครับหรือว่าอยู่ห่างระดับไหนก็ตามแต่ลมสามารถพัดควันนั้นอาจจะเป็นควันพิษควันที่ไม่ดีก็ได้นะครับคาร์บอนต่างๆมากมาย ทั้งที่เราไม่ได้ทำ ก็สามารถรับความทุกข์จากคนรอบข้าง ได้เหมือนกัน และอย่างที่6นะครับความทุกข์สามารถเกิดและเกี่ยวข้องกับการที่เราเห็นพี่น้องของเราคนที่รักของเราตกทุกข์ยากลำบากอย่างเช่น ครอบครัวหรือสมาชิกของเราเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็เป็นทุกข์นะครับ ประเทศชาติของเราลำบากเราก็เป็นทุกข์อย่างกระแสวันนี้นะครับพี่น้องคนหนึ่งเป็นโควิดหรือติดโควิดเราก็มีความทุกข์ใจ ดังนั้นสิ่งนี้กำลังบอกพวกเรานะครับเรามีหลายอย่างในความทุกข์เนี่ยที่เป็นผลมาจากการที่มนุษย์ตกอยู่ในสภาพความบาปในโลกนี้ก็ล้วนแต่ส่งผลให้แม้แต่คนที่เชื่อพระเจ้าก็มีความทุกข์เช่นกัน สาเหตุหรือเหตุผลอย่างที่7ที่ผู้เชื่อคริสเตียนยังมีความทุกข์อยู่เพราะอะไรครับ บางทีความทุกข์เกิดขึ้นจากการที่คริสเตียนเราเองนะฮะ ต้องการฝึกฝน ชีวิตต้องมีวินัย ต้องปรับปรุงตัวเองอย่างเช่นบางครั้งเราก็ยังทำผิดใช่ไหมครับ ทีนี้การที่เราจะเอาชนะบางครั้งการทำผิดกฎหมายกฎจราจรอาจจะถูกปรับเราก็มีความทุกข์อาจจะถูกจับข้อหาเมื่อเราทำผิดพลาดใช่ไหมครับเราก็ต้องไปใช้ชีวิตในคุก ดังนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นความทุกข์ที่เกิดจากการที่เรารับผลจากของเราเองอีกด้านหนึ่งก็เป็นการเพื่อเราฝึกฝนรับวินัยการปรับปรุงตัวเองให้ดีหรือการตีสอนนี่เป็นภาษาพระคัมภีร์ในฮีบรูบทที่12ได้กล่าวอย่างนี้ อย่างที่8ความทุกข์ที่เกิดจากการรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์ชอบธรรม ไม่ง่ายพี่น้องครับวันนี้การทดลองสูงมาก คริสเตียนเราพูดแบบนี้หรือเราพูดเฉพาะแบบนี้คิดเฉพาะแบบนี้ค้าขายแนวทางนี้แต่พี่น้องที่ไม่เป็นคริสเตียนเขาไม่คิดแบบนั้น นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ได้รับความทุกข์เหมือนกันนะครับถ้าเราปรารถนาที่อยากจะรักษาชีวิตที่บริสุทธิ์อย่างที่9ความทุกข์ที่เกิดจากการถูกต่อต้านเพราะเหตุการณ์ติดตามพระคริสต์ นี่ก็เป็นสิ่งที่เราเห็นประสบการณ์เยอะมากในพระคัมภีร์พี่น้องที่อยากจะเชื่อพระเจ้านะครับก็รับการต่อต้านจากอาจจะเป็นคนในครอบครัวหรือเพื่อนฝูงหรือชุมชนหรือสังคมหรือค่านิยมของโลกก็ได้ และอย่างที่10นะครับสาเหตุที่คริสเตียนยังมีความทุกข์ เพราะความทุกข์นี้เกิดจากการที่เราประกาศรับใช้พระเจ้าหรือประกาศข่าวประเสริฐ ในพระคัมภีร์มีเยอะอัครทูตอัครสาวกต่างๆต่างได้รับความทุกข์เพราะเหตุข่าวประเสริฐ คำถามพวกเราก็คือวันนี้ครับคริสเตียนทั้งหลาย ท่านกำลังมีความทุกข์เพราะอะไรอาจจะมีสาเหตุมากกว่า10อย่างที่ผมยกมาเป็นไปได้ แต่ผมอยากจะสรุปนะครับความทุกข์ในชีวิตคริสเตียนว่าทำไมยังมีอยู่ เป็น3ประการสั้นๆอย่างที่1คริสเตียนมีความทุกข์ แต่ความทุกข์ที่เรามีเราจะต้องเข้าใจว่าความทุกข์นี้ไม่ใช่เพราะพระเจ้า ไม่ใช่เพราะพระเจ้าเพราะอะไรครับพระเจ้าไม่ทรงทำชั่วไม่ทรงกระทำสิ่งที่เป็นอธรรมหรือบิดเบือนความชอบธรรมโยบบทที่34ข้อ12กล่าวชัดมากและพระเจ้าได้กล่าวว่าพระองค์มีพระคุณและชอบธรรมพระเจ้าของเราทรงพระกรุณาสดุดี116ข้อ5ดังนั้นพระลักษณะของพระเจ้าหรือพระองค์เองไม่ได้เป็นแหล่งหรือเป็นเหตุให้เรามีความทุกข์ พระคัมภีร์จึงกล่าวอย่างนี้ยากอบบทที่1ข้อ13อย่าให้คนที่ถูกล่อลวงกล่าวว่าพระเจ้าทรงล่อลวงข้าพเจ้าเพราะพระเจ้าจะไม่ถูกความชั่วหรือไม่สามารถให้ความชั่วล่อลวงพระองค์ได้และพระองค์จะไม่ล่อลวงผู้ใดเลย ดังนั้นอย่างที่หนึ่งที่คริสเตียนเราจะต้องเข้าใจท่ามกลางความทุกข์ที่เรากำลังประสบการณ์เรามีความทุกข์จริงนะครับแต่ความทุกข์ที่เราประสบนั้นไม่ใช่เป็นเพราะพระเจ้า ผิดพลาดบกพร่องหรือพระองค์เป็นผู้กระทำให้เรามีความทุกข์ ประการที่สอง คริสเตียนมีความทุกข์เพราะเราอยู่ในสภาพของมนุษย์ที่ตกอยู่ในความบาปหมายถึงเราอยู่ในโลกที่มีความบาปเต็มไปหมดพี่น้องทั้งหลายครับแม้เราจะมาเชื่อพระเจ้าแต่กายภาพของเรานั้นเป็นผลที่สืบเนื่องจากการทำบาปและผลของบาปคือความตายหรือพระคัมภีร์กล่าวว่าเราอยู่ในสภาพของการเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้าดังนั้นเป็นสิ่งที่เราจะเห็นว่านะครับขณะเมื่อเรามาเชื่อพระเจ้าความทุกข์ก็ยังมีอยู่แทบจะไม่ได้ลดลงไปเลยพระคัมภีร์กล่าวอย่างนี้ยากอบบทที่1ข้อ14 15แต่ทุกคนถูกล่อลวงด้วยตัณหาของตัวเองถูกตัณหาล่อลวงและชักนำเมื่อตัณหาฟักตัวขึ้นแล้วก็ก่อให้เกิดบาปและเมื่อบาปเจริญเต็มที่แล้วก็ก่อให้เกิดความตาย ดังนั้นเราจะต้องยอมรับความจริงว่าโลกนี้ไม่ใช่สวรรค์พี่น้องครับ โลกนี้เป็นโลกแห่งความทุกข์และตราบใดที่เรายังอยู่ในโลกนี้ความทุกข์ก็ยังมีอยู่ อย่างที่สามถ้าเราจะสรุปเรื่องว่าทำไมคริสเตียนยังมีความทุกข์ แท้ที่จริงพระวจนะพระเจ้าท้าทายประการที่สามก็คือคริสเตียนมีความทุกข์ ที่เลือกได้ หรือเราเรียกว่าความทุกข์เพราะความชอบธรรมนี่เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์สนับสนุนให้เรา ประการที่1และ2พระเจ้าไม่ได้เป็นผู้ที่ทำผิดทำบาปให้เรามีความทุกข์อย่างที่2เราอยู่ในบรรยากาศของทุกคนทำบาปและเสื่อมจากพระสิรินั่นทำให้เรามีความทุกข์อย่างที่3นี่เป็นสิ่งที่คริสเตียนเราจะต้องตอบสนองก็คือคริสเตียนต้องเน้นการมีความทุกข์เพราะความชอบธรรม พระคัมภีร์กล่าวแท้ที่จริงแล้วบุคคลที่ถูกข่มเหงเพราะความชอบธรรมก็เป็นสุขเพราะว่าแผ่นดินสวรรค์เป็นของเขาทั้งหลาย และพระคริสต์ก็ได้กล่าวในยอห์นบทที่16ข้อ33โลกนี้ผู้เชื่อหรือเหล่าสาวกทั้งหลายจะประสบกับความทุกข์ยากแต่ให้เรามีใจยินดีเถิดเพราะพระคริสต์ทรงมีชัยชนะแล้ว และเราเห็นเรื่องของความทุกข์เป็นประสบการณ์หรือเป็นชีวิตของผู้เชื่อในอดีตในพระคัมภีร์เดิมในพระคัมภีร์ตอนต้นหรือพระคัมภีร์ใหม่และเราเห็นท่ามกลางผู้รับใช้พระเจ้าต่างประสบการณ์แห่งความทุกข์มากมายอย่างเช่นฮีบรูบทที่11ข้อ17ถึง38หรือยอห์นบทที่11พี่น้องทั้งหลายครับแท้จริงแล้วพระคัมภีร์ยังกล่าวว่าทุกคนที่ตั้งใจจะติดตามพระเจ้าในพระคริสต์นั้นจะถูกข่มเหงหรือจะมีความทุกข์ นี่เป็นเรื่องปกติ ดังนั้นอย่ามองเรื่องของความทุกข์วันนี้เป็นเรื่องสิ่งแปลกปลอมในชีวิตคริสเตียน แต่เป็นไปได้นะครับว่าแท้จริงแล้วความทุกข์เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต้องรับมือและเราจะต้องเรียนรู้ที่จะเผชิญและก้าวผ่านและในการติดตามพระเจ้าตามที่พระคัมภีร์ได้กล่าว ถ้าเราทำผิดเราก็ต้องยอมรับและรับการตีสอนเพื่อเราจะพัฒนาชีวิตการเป็นสาวกของพระคริสต์ที่ดีขึ้น นั้นท่าทีของเราต่อความทุกข์วันนี้เราควรจะเป็นยังไงนะครับ เราจะต้องมีมุมมองความทุกข์ตามพระคัมภีร์ พระคัมภีร์กล่าวว่าพระเจ้ารู้ความทุกข์ของเราพระเจ้าทรงรู้และก็ประสบหรือว่า ทรงทุกข์กับเราที่เป็นผู้เชื่อด้วย และพระองค์ทรงกำหนดให้มีวาระของความทุกข์ที่จะหมดไปในวันหนึ่งใช่ไหมครับ ท่าทีของเราเราควรจะมีท่าทีแห่งการพึ่งพายำเกรงพระเจ้าในท่ามกลางความทุกข์แบบนี้เราก็ยิ่งต้องการพึ่งพาพระเจ้าใช่ไหมครับ และเราต้องมีท่าทีแห่งการยอมรับการตีสอนถ้าเราผิดพลาด และเรามีความทุกข์เป็นไปได้เราจะต้องรับบทเรียนให้เราหวังใจ ในพระเจ้าและสุดท้ายนะครับในการที่เราจะตอบสนองท่าทีของเราต่อความทุกข์ที่เรามีวันนี้เราจะต้องยึดและหวังใจในพระสัญญาของพระเจ้าพระเจ้าให้เราอธิษฐานต่อพระองค์ให้เรา เข้ามาหาพระองค์ในสถานการณ์ชีวิตของเราที่กำลังเผชิญอยู่จะเป็นความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็ดีพระเจ้าให้เราทูลขอต่อพระองค์พระองค์ให้เราเข้าหาพระองค์และเราจะรับการบรรเทา พี่น้องครับ ความทุกข์เป็นเรื่องที่ทุกคนมีจริง แต่เราจะต้องมีมุมมองที่ถูกต้องตามหลักพระวจนะของพระเจ้า แล้วคริสเตียนในวันนี้เรามีความทุกข์ไม่น้อยกว่าคนทั่วไปเผลอๆเรามีความทุกข์มากกว่าซะอีก แต่ว่าพระคัมภีร์ได้ให้มุมมองความทุกข์แก่พวกเราอย่างถูกต้อง และเราจะสามารถใช้ชีวิตคริสเตียนท่ามกลางความทุกข์นี้เป็นชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ผมหวังใจว่านะครับวันนี้พี่น้องจะได้เห็นมุมมองและคำตอบจากพระคัมภีร์ถึงคำถามเกี่ยวกับความทุกข์ในชีวิตของคริสเตียน หรือในชีวิตของท่านที่กำลังมีความทุกข์อยู่ ขอหนุนใจติดตามพระคัมภีร์มีคำตอบในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ